ในขณะที่เจริญกรรมฐานอยู่ หลวงพ่อฮ้อน เกจิดังเมืองตาก เกิดนิมิตเห็นพระพุทธรูปองค์หนึ่ง เปล่งสีทองสุกสว่างอยู่ในพระวิหารร้างกลางป่า และมีพญาเสือสองตัวคอยวนเวียนปกป้องดูแลอยู่ไม่ไกล จากนั้นพระพุทธรูปก็ได้เปลี่ยนเป็นแสงพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วมาหยุดอยู่เหนือเขาแก้ว อันเป็นที่ตั้งของวัดมณีบรรพตวรวิหาร พลันเกิดการรับรู้ได้ว่า พระพุทธรูปองค์นี้ชรอยจะเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวตากสืบไป จึงได้ให้ลูกศิษย์สืบเสาะแสวงหาวัดร้างที่อยู่เหนือเขื่อนภูมิพล เพราะในนิมิตครั้งต่อๆมาเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชี้ทางให้ต้องพบในอีกไม่ช้านาน เมื่อรู้ว่าวัดร้างบริเวณนั้นมีอยู่จริง จึงรวบรวมลูกศิษย์เดินเข้าป่า ทอแพไปตามลำน้ำแม่ตื่น สาขาของแม่น้ำปิง เข้าสู่ป่าลึกใช้เวลากว่า 20 วัน จนได้พบกับเมืองตื่น เมืองโบราณในเขตป่าเชียงใหม่อำเภออมก๋อย พบวัดร้างอยู่ประปรายตามเนินเขา ชาวบ้านเล่าว่าที่ผ่านมาได้มีคนลักเอาของโบราณไปขาย ส่วนพระพุทธรูปก็ถูกขโมยบ้าง ถูกอัญเชิญไปตามวัดต่างๆก็มากแล้ว เหลือแต่องค์หนึ่งเป็นองค์พระประธานในพระวิหารร้าง พอไปดูก็พบว่าเหมือนดั่งในนิมิตมิผิดเพี้ยนเลย แต่ก็ไม่มีผู้ใดกล้าอัญเชิญ เพราะที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่เจอหายนะเภทภัยทั้งสิ้น ท่านพระครูจึงได้สัจจาธิษฐาน อัญเชิญโดยกล่าวต่อเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าเขาแห่งนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ไปประดิษฐานณวัดมณีบรรพตเทพยดาอารักษ์ หรือเจ้าของเก่าผู้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้ หากมีความยินดียินยอม จะอนุญาตให้อัญเชิญ ธูปเทียนที่จุดนี้จงอย่าได้ดับ แต่ถ้าไม่ยินยอมก็ขอให้ธูปเทียนที่สักการะนี้ดับด้วยเถิด เมื่อเสร็จพิธีพลันเกิดสิ่งอัศจรรย์ เมื่อพระพุทธรูปที่เมื่อก่อนมิมีผู้ใดยกขึ้นได้เลย กลับยกขึ้นได้ด้วยพระสงฆ์สองรูปขึ้นแพได้สำเร็จ และนี่คือเรื่องราวของหลวงพ่อแสนทอง พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวตาก